ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวิทยาฐานะชำนาญการด้วยความยินดียิ่งครับ ข้าพเจ้า นายสุริยันสายเมฆ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านโคโก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมตอนต้นจากโรงเรียนบ้านโคโก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จากวิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จากวิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เริ่มรับราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่วิทยาลัยการอาชีพนาแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันรับราชการครูในตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง ที่วิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น พร้อมปฏิบัติหน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมายคือหัวหน้าแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และหัวหน้างานประชาสัมพันธ์ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการรับราชการครู โดยยึดถือและปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เน้นประโยชน์ต่อผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบวินัย ยึดถือตามหลักคุณธรรม จริยธรรม ดำรงตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ในการดำรงตำแหน่งครู ข้าพเจ้ามุ่งมั่นพัฒนาตนเอง ทั้งด้านวิชาชีพ ด้านวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มุ่งสร้างสรรค์งานให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นครูที่มีความรู้ ความสามารถ แล้วนำองค์ความรู้เหล่านั้นถ่ายทอดสู่นักเรียนนักศึกษา ให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพ มีความรู้ทั้งด้านวิชาการ ด้านกิจกรรม และได้เป็นผู้นำด้านวิชาชีพของประเทศต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากข้าพเจ้า นายสุริยันสายเมฆ ครูอันดับคศหนึ่ง ขอขอบคุณครับ